คณะแสวงบุญของเราก็ได้เดินทาง มาถึงดงคสิริหรือ ตุงคสิริ ที่ พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยานะตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะเป็นพระสิทธัตถะก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะ นะคำว่าบำเพ็ญนะทุกกริยา กร กรกิริยาแปลตามศัพท์ได้ว่าการกระทำ ที่ทำได้ยากนะที่เน้นไปในทางการทรมานร่างกายเสียส่วนใหญ่ นะตั้งอยู่ห่างจากพระมหา เจดีย์พุทธคยาหรือพระมหา พระ มหาโพธิเจดีย์ประมาณ สิบหกกิโลเมตรอยู่ระหว่าง หลักไมล์ที่สี่จากเมือง
ความลาว
ขยาต้องข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปไกลพอสมควรปัจจุบัน อยู่ในตำบลพุทธคยาอำเภอขยาจังหวัด นะขยารัฐพิหารประเทศอินเดีย นะ ตำบล อุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมคธในสมัยพุทธกาลเป็นสถานที่ตั้งของอาสมเดิมของพระ อุรุเวลกัสสปะอดีตนะพี่ชายใหญ่ในชฎิลสามพี่น้อง นะ ทีนี้เรามาเข้าในถ้ำถ้ำกว้างประมาณสาม สามเมตรคูณสามเมตรประมาณนี้แหละนะมีทางเข้าทางเดียว เข้าไป นะเข้าไปเนี่ยอากาศข้างนอกอาจจะเย็นแต่ข้างใน นะนั่งสักพักนะเรานั่งสักพักเหงื่อท่วมตัว เป็นสถานที่เหมาะแก่การทรมานร่างกายนะนะพระพุทธองค์จึงได้ เลือกเอาจุดนี้เป็นจุดที่ทำ นะ บำเพ็ญ กรกิริยานะ เพราะว่ามันร้อน ร้อนระอุ นะเพราะว่ามันทางเข้าทางเดียวทาง เราเราไม่ได้เดินเข้าต้องก้มนะต้องก้ม ต้องก้มเข้า
จัดไป
ทางเดียวอันนี้ขบวนของเราก็มาก็มาปิดแผ่นทอง ปิดแผ่นทองมาว่าจะนั่ง นั่งสมาธิข้างในไม่ได้เลยเหงื่อ
นับไปอีกนะที่
ท่วมตัวเลยแป๊บเดียวนะอันนี้ก็ต้องโยมแม่บานเย็นอ่า ขอสักภาพหนึ่งสินะในการมาถึงแล้วนะปิดแผ่นทองแล้วก็ นะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในการที่ได้มา เขาดงคสิรินะแล้วก็เข้าถ้ำดงคสิริที่พระพุทธองค์ได้ ทรงบำเพ็ญนะ
ใช่เอาแมสออก
ทุกกริยา
เดี๋ยวจะไปลง TikTok ให้นะ
ทุกกรกิริยานะทุกกรกิริยาที่พระพุทธองค์ได้
TikTok แล้วก็ YouTube
ทำที่สุดไม่จะไม่มีมนุษย์ใดที่จะทำได้เหมือนท่านนะอันนี้ท่านทรมานร่างกายท่านก็รู้ว่าเออมันไม่ใช่ทางหนทางแห่งการที่จะตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณท่านจึงเลิก
ใครอยากผิวขาวนะ ใครอยากผิวขาว
แล้วก็
อยู่ไม่เกินเจ็ดวัน
เดินทางสายกลางไป ฉันภัตตาหารแล้วก็บำรุงร่างกายให้
ลองผิว
สมบูรณ์แล้วก็ จึงไป นะสำเร็จ